ยูราอาริรา เริ่มแล้วนะครับ ร้อยตำรวจตรีสิงห์ชัยบุญเจริญ นี่คือ ตัวจักรสำคัญของ
เอออย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเหลือไหมล่ะ ท้องก็เยอะ เอออย่างเงี้ยขึ้นบนล่างด้วยล่างบนล่างบนล่าง เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเหลือไหมล่ะ พัก ดันออกด้วยดันด้วยดันออกด้วย รัวเลยรัวรัวให้ชมหน่อยนะรัวรัวรัวให้ชมหน่อยหมดแล้วก็ รัวหน่อยรัวหน่อยชน โอเค
ครับให้อดีตแชมป์โลกของเรานะครับพงษ์ศักดิ์เล็กไก่ย่างห้าดาวยิมเป็นผู้ชนะ วันนี้คุณโกตองครับโกตองเอ้าปางช้างเผือกนะครับดำเนินสะดวกหาดใหญ่เข้าก่อนเลย เข้าก่อนเลยคุณศักดิ์เล็กปางช้างเผือกดำเนินสะดวกแล้วก็หาดใหญ่โกตีบ้านพี่อุ้มเดือนพี่ต๋องภาวารีสอร์ทนะครับพี่อุ้มโกตีค้าเหล็กสงขลาด้วยเฮียตีบ้านหม้อสมบุรีท่านคุณเจ้าตราบรรทุพันธ์